สวัสดีค่ะ วันนี้สารพันสาระน่ารู้มี หก สูตรมาร์คหน้ากระชับรูขุมขนด้วยราคาหลักสิบมาฝาก ตามไปชมกันเลยค่ะ สูตรที่หนึ่ง แตงกวา น้ำมะนาว และไข่ขาว สูตรนี้เหมาะสำหรับสาวผิวหน้ามัน นำแตงกวา น้ำมะนาว และไข่ขาวมาปั่นรวมกัน แล้วพอกบนหน้าทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด ไข่ขาวจะช่วยลดความมัน น้ำมะนาวช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออก ทำให้หน้าขาวใสกระชับรูขุมขนให้เล็กลง และทำให้ผิวหน้าเนียนเรียบขึ้นค่ะ สูตรที่สอง ใบบัวบก ใบบัวบกเป็นพืชใบเขียวอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วรอยแห่งวัยได้ นำใบบัวบกมาผสมกับน้ำเล็กน้อย ปั่นพอละเอียด และผสมกับน้ำเย็น จากนั้นนำไปพอกให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ผิวจะเนียนละเอียดขึ้น และช่วยลดริ้วรอยในตัวด้วยค่ะ สูตรที่สาม น้ำผึ้งและโยเกิร์ต สูตรนี้ผสมน้ำผึ้งลงในโยเกิร์ตรสธรรมชาติให้เข้ากัน นำมาพอกหน้าทิ้งไว้เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำเป็นประจำทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จะช่วยให้หน้าใส ผิวหน้าเนียนนุ่มกระชับรูขุมขนขึ้นอีกค่ะ สูตรที่สี่ น้ำมะนาวและดินสอพอง สูตรนี้ผสมดินสอพองกับน้ำมะนาวให้เข้าจนเป็นเนื้อครีมข้นๆ นำมาพอกหน้าทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ความเย็นจากดินสอพองจะช่วยให้รูขุมขนเล็กลง ช่วยลดความมัน ลดสิวจากอาการแพ้ ส่วนน้ำมะนาวช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าเผยผิวใสให้นุ่มเนียนค่ะ สูตรที่ห้า น้ำผึ้งและน้ำตาลทรายแดง สูตรนี้ผสมน้ำผึ้งกับน้ำตาลทรายแดงแล้วนำมานวดเบาๆให้ทั่วใบหน้า จากนั้นพอกทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เกล็ดน้ำตาลทรายแดงจะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ขาวใส น้ำผึ้งจะทำให้หน้านวลเนียนนุ่มรูขุมขนกระชับขึ้นค่ะ สูตรที่หก มะเขือเทศและนมเปรี้ยว นำมะเขือเทศกับนมเปรี้ยวมาปั่นจนได้เป็นเนื้อครีม แล้วนำมาพอกหน้าเป็นเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด ช่วยให้รูขุมขนกระชับขึ้น แถมผิวก็เนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้นอีกด้วยค่ะ เราลองมามาร์กหน้าดูนะคะ ด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆ แล้วก็ราคาหลักสิบไม่แพงเลยทีเดียวค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นสาระดีๆเรื่องอะไรนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ